ทาง Clearisma มีการจัดที่เร็วกว่าที่อื่นเลยครับ มีเทคโนโลยีที่ชื่อ Nemo Smile ทำให้เห็นผลลัพธ์ก่อนจัดฟัน ผมก็เลยมีความมั่นใจและเลือกมาจัดฟันที่ Clearisma ครับ วันนี้นะครับเป็นครั้งที่ 2 ครับ ที่ผมเข้ามาติดปุ่ม Attachment แล้วก็รับเครื่องมือด้วยครับ สวัสดีครับ ผมต่อเป็นคนไข้ของทาง Clearisma ครับ วันนี้เข้าพบคุณหมอเป็นครั้งที่ 2 เข้ามาติดเครื่องมือ Attachment แล้วก็รับเครื่องมือด้วยครับ ตอนติดปุ่ม attachment นะไม่เจ็บเลยครับ คุณหมอมือเบามากเลยครับ ปัญหาที่เข้ามาจัดฟันใสนะครับ เพราะว่ามีฟันล่างที่เกครับ แล้วก็ยิ้มแล้วไม่มั่นใจเลยครับ ไม่ค่อยมีเวลาด้วยครับ แล้วก็ทาง Clearisma มีการจัดที่เร็วกว่าที่อื่นเลยครับ มีการติดตามผ่านแอปพลิเคชันทำให้ผมไม่ต้องเข้ามาพบคุณหมอทุกเดือนครับ เข้ามาพบคุณหมอแค่ 3 ครั้งแค่นั้นครับ และที่ชอบมากๆเลย ทาง Clearisma มีเทคโนโลยีที่ชื่อ Nemo Smile ทำให้เห็นผลลัพธ์ก่อนจัดฟัน ผมก็เลยมีความมั่นใจและเลือกมาจัดฟันที่ Clearisma ครับทำให้ผมเห็นผลลัพธ์ว่าก่อนจัดฟันจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็หลังจัดฟันเสร็จฟันผมจะเรียงตัวเข้าที่ยังไงบ้างครับ วันนี้นะครับเป็นครั้งที่ 2 ครับที่ผมเข้ามาติดปุ่ม attachment แล้วก็รับเครื่องมือด้วยครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีปัญหาฟันเกฟันซ้อนหรือว่ายิ้มไม่มั่นใจนะครับเข้ามาปรึกษากับทาง Clearisma ได้เลยครับ เพราะตอนนี้ Clearisma มีโปรโมชั่น 39,900 บาทสำหรับเคสรีวิวนะครับ ราคาเดียวจบจริงครับ ของแถมเพียบเลย ถ้าใครอยากรู้ว่าคุ้มแค่ไหนมาเป็นเคสรีวิวด้วยกันนะครับ จัดฟันใสเทคนิค Clearisma ครับ